นี่ครับเรามาหมายบ้านแซวนะครับผมนี่เจอเด็กวัยรุ่นสองคนนะครับ โอ้โห สู้มากครับ นะครับ ลุยน้ำตีเลยครับไม่กลัวปิงไม่กลัวอะไรเลย นะครับ ไม่กลัวปิงไม่กลัวอะไรเลย สองคนเลยครับลุยตี โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปเจอน้องๆถามน้องๆดูว่าได้ปลาหรือเปล่า โอเคครับผม เรามาหา ปลากันก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน ครับตีกันเรื่อยๆเรา กว้างครับหมายนี้ ขอหาเรื่อยๆ ทั้งแดดทั้งลมก็วันนี้ ตีเลาะหาฝั่งก่อนครับข้างๆฝั่งข้างตลิ่งก่อน แดดร้อนปลาลงลึกหมดปลาเข้าป่าหมดครับ โดนยังไม่โดนโอ้โห เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โห ทำไมกดไม่โดน โอ้โห หมุนช้านะครับเนี่ยบอกเลยหมุนช้านะครับเนี่ย อุ้ย เห็นปากด้วยเมื่อกี้ รอให้เงียบสักพักครับเดี๋ยวค่อยตี ตีที่อื่นก่อนย้ายที่ก่อน นะครับหลังจากไปตีทางอื่นแล้วก็มาตีจุดเดิมนะครับที่มันกัดเมื่อกี้ พอเรา ปล่อยให้มันเงียบสักพักครับ ทางนี้ตีย้ำไม่ได้ครับตีย้ำตื่น เอาครับลมนิ่งแล้วครับมีเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนี้ ตีใกล้ถนนเลยครับทางวิ่งไปวิ่งมาของชาวบ้าน ปิงเยอะครับทางนี้เดี๋ยวเขาไม่ค่อยหว่านแหกัน แต่ปิงไม่เยอะไม่เหลือครับอย่างนี้ โดนแล้วครับ โอ้โหกระสูบ กระสูบกัดมาละ นี่ครับ ผลงานกระสูบครับกัดมาละ มาละกบปีศาจนะครับทวินเทอร์โบ อือหือ นะครับ โอเคครับผม แต้มแรกเราก็มาแล้วจัดไป นี่ครับสวยๆเลย โอเคครับตามหาแต้มต่อไปนะครับ นะครับต้องลงลุยแล้วอย่างนี้ ลองดูครับจะเป็นยังไง โอ้ยน้ำ น้ำร้อนครับอุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย เกือบนะแข้ง ต้องลงครับไม่ลงไม่ได้ ไม่ลงก็ไม่ได้คลิป ไม่ลงก็ไม่ได้คิดไม่ลงไม่ได้ปลาครับ ลงเสร็จหาดูเนินครับเพื่อจะยืนได้ ป้องกันปลิงเลยครับอย่างนี้ ไม่รู้ไอ้เด็กสองคนนั้นมันลง ลงได้ยังไงก็ไม่รู้มัน นะครับเจอเนินนะครับ ยืนบนเนินครับ นานแล้วครับ ค่อยว่ากัน ร้อนมากเลยขอบอกวันนี้ ครับ อือหือ อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นทันหรือเปล่าครับ อะไร เหยื่อตกไปกระโดดเลยครับแต่กัดผิด โอ้โหไม่น่าผิดนะเมื่อกี้ ไม่น่าเสียดาย ไม่อยู่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าครับนี่ ต้อง ตีซ้ำใหม่ ผมว่าถ้ากัดอย่างนี้ไม่ต้องกัดดีกว่านะครับ กัดเหมือน เหมือนกัดทิ้งกัดขว้างกัดไม่ตั้งใจ ครับลง ตีแลกคอกดู ให้มันได้น้ำหนักไกลหน่อย หนักดีครับแลกคอก อืม โอ้ยตัวน้อยครับ เห็นไหมครับกระโดดเลย อ่าและคอกได้ผลครับอย่างนี้ แต่ตัวเล็กกัดครับ เล็กกว่าเหยื่อครับเมื่อกี้ โอเคครับผมยังไงก็ มีกัดแล้วกัน อืม เป็นไง ไม่โดน อ้าวโดนครับโอ้โหโดนแต่ไม่โดน โอ้โหโดนนะครับโดนแต่ไม่โดนเมื่อกี้ มันย้อน จัดมาแล้วครับแล็คคอก เป็นไงครับไปแล้วไปแล้ว นี่แหละครับ ย้อนด้วยครับเมื่อกี้มันดึงย้อน นี่ครับแล็คคอก แล็คคอกกบปีศาจทวินเทอร์โบ โอเคครับตามชมใหม่ ไซส์ก็ไซส์อยู่ประมาณขีด เหนื่อยก็จะได้แต่ละตัวกัด โอเคครับตามชมต่อ ครับ ลุยกัน เมื่อกี้ตีไปไม่กัดเลยเงียบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อครับมาเป็นเหยื่อตัวเล็กหน่อย นี่ครับอสูรอสูรเทอร์โบนะครับผม อันนี้ผมจะเอายางเปล่าใส่ให้ดูนะครับว่า แบบไหนก็กินนะครับยางแบบไหนก็กินลักษณะแบบไหนก็กินนะครับเกี่ยวกับการที่ เราตีแล้วก็ใบหลิว ที่หางเหยื่อนะครับผม สไตล์กบปีศาจก็จะเป็นสองใบพัดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเรามาดูกัน ยังไม่ลงลุยนะครับตีเล่นไปก่อน เดี๋ยวก็ได้ลุยครับอย่างนี้ เพราะว่าปลาปลามันอยู่มีแต่ตีกินอยู่ ปลายหญ้าน้ำลึกเลยครับเดี๋ยวเราค่อยไปกัน เราตี กวาดแถวนี้ดูก่อน ให้แน่ใจว่ามันไม่มีตัวเราจะได้เดิน เดินไปได้ โดยปลาไม่ตกใจด้วยครับ ตีเคลียร์ทางก่อน นั่นครับเป็นไง กัดไม่โดน ตัวเล็ก เหยื่อเล็กแล้วนะครับปลายังตัวเล็กกว่าเหยื่ออีก เต็มๆครับดอกนี้โอ้โหตัวใหญ่ด้วย โอ้ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับดอกนี้ โอ้โห กับกัดอสูรครับ โอ้โหใช้ได้เลย เดี๋ยวให้ขอ ลากไป ขึ้นฝั่งก่อนนะครับ ใส่ไม่ต้องคิดเลยครับขนาดนี้ ใส่โลแน่นอนครับตัวนี้ กัดอสูรเทอร์โบนะครับผม อสูรน้อยเทอร์โบ โลแน่นอนครับใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับ โอเคครับผม ยังไงถ่ายรูปก่อน ค่อยว่ากัน กัดอะไร เหยื่อมาตั้งไกลแล้วครับไม่รู้มันกัดอะไร เอาละครับโดนครับดอกนี้ โดนเต็มเต็ม โอ้โห ใสสวยด้วยครับ ขึ้นมา ขึ้นมา อือหืออาปากมาเลยครับ เดี๋ยวหาที่ เดี๋ยวหาฝั่งหน่อยครับ อือหือโอ้โหทำไมหัวโตเงี้ย ทำไมหัวโตเงี้ย อืมโอเคครับผม ทำไมหัวโตจังเลย ปลาอดอาหารแน่นอนนะครับหัวโตๆอย่างนี้ <laughs> นี่ครับดู เต็มปากเลยครับอสูรเทอร์โบ โอเคครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน อือหือ ถ้าตัว ถ้าตัวอ้วนนะเนี่ย ไซส์อยู่ประมาณ เจ็ดแปดขีดได้เลยนะครับดูหัว โอเคครับเดี๋ยวไงถ่ายรูปก่อน เอาละครับ เต็มๆครับดอกนี้ อื้อหือกระโดดกัด โหดจริงๆมุดมุด อื้อหือ อื้อหือเต็มปากเลยครับหลุดหลุดหลุด โอเคครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อน เดี๋ยวเกิดหลุดแป๊บนึงครับขึ้นฝั่งก่อน อ่าโอเคครับขึ้นฝั่งแล้ว อือหือดูตัว นี่ครับ อสูรเทอร์โบ นะครับเต็มปากเลยครับ ยางเปล่านะครับ ตัวยางเปล่า ไม่มีลวดลายครับ ตัวยางเปล่าๆตีให้ดูครับว่ายางแบบไหนก็กัด โอเคครับไงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ตัวนี้ก็อยู่ราวๆโอ้โหเล็กจัง เล็กแต่ยาวครับ น่าอยู่สองขีดครับ แต่ถ้าอ้วนๆนี่ครึ่งโลได้เลยอย่างนี้ โอเคครับถ่ายรูปก่อน เอาครับ ก็ได้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้เดินมาเจอน้องๆอ่าครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอกครับ
ชื่อเอกนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับที่หน้าตาที่เดินลุยเมื่อกี้ อ่า แล้วคนนี้นะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อตีครับ
โอเคครับผมเป็นไงได้ปลาไหมวันนี้
ได้ได้ครับ
ได้เนาะไหนไหนโชว์ปลาหน่อย
นี่ครับ
อือหือนี่ครับ
ในน้ำ
ถ้าไม่ลุยก็ไม่ได้นะครับผม <laughs> เป็นไงเจอปิงเกาะบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะ
ครับ จะกลัว
อ่าเหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นเหยื่อตัวไหนครับผมที่ได้ตัวใหญ่
อยู่นี่ครับ
เหยื่อตัวไหนเอ่ย
ไอตัวนี้ครับ
นะ อ๋อตัวนี้เล็กคอกเนาะ เล็กคอกไข่ไข่ผมเองครับไข่กบปีศาจ
ทวิเตอร์โบ
โอเคครับผม กบปีศาจทวินเทอร์โบ โอเคครับได้เวลากลับกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันวันนี้มาแจกเหยื่อ แจกเหยื่อน้องๆก่อนกลับ เอาครับผมแจกตัวมะละนะครับโอเคครับ ครับผมอ้าว ครับผมโอเคครับผม
ไอตัวซื้อปะเนี่ย
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ ไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหน โอเคครับเอาบ๊ายบายกล้องก่อน บายทุกคนโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมโอเคครับ